งบ100,000 กว่าบาท พามาดูดีแม็กเก่าครับพี่น้อง นะสวยๆเลย นะเครื่อง2,500ครับ โกซีรีส์ครับหน้าเดิมเครื่องเดิมครับ นะกระจังหน้าลังพึ่งเด้อคันนี้เด้อกระจังหน้าลังพึ่ง นะสวยงามเลยเป็นโกซีรีส์ เป็นแคปครับ SLX นะสีตีไปประมาณ 60-70% เล่มเอกสารพร้อมโอนครับ ภายในเบาะหนัง นะสวยงามครับ รถบ่ซนบ่ความครับการันตี แอร์เย็นเพ่งเพราะเบาะนิ่มยางไหมครับ นะเครื่องเดิมแต่ว่า remap มานะ remap มา สวยๆ สีนี่ สีเขาเรียกว่าสีบอลทองเนาะ เลขไมล์220,000โลแอร์เย็นเจี๊ยบครับเบาะหนังบ่มีช้ำเม็ดอาร์คเดิมบ่ชนบ่คว่ำครับ ฟังเสียงอย่างน้อยนึง โอ้เสียงแน่นเสียงแน่นภาษีปี 68 นะครับเอาตัวนี้ขายเงินสดครับ 199,000 บาทครับ สนใจติดต่อหาไอเสมเลยครับไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับผม สวยๆ รุ่นอมตะครับผม